สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีตูเล่าเรื่องผ่านไพ่ กับ topic หัวข้อวันนี้ที่ว่าชาวกองวันอังคารจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก็เป็นการดูโดยรวมห้ามอินห้ามดราม่าค่ะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ใช่เลยก็ได้ สำหรับชาวกองวันอังคารสุขภาพโดยรวมก็แข็งแรงดีนะคะ แต่ก็ให้ระวังเกี่ยวกับขา ช่วงล่างอะค่ะ หลังขาหัวเข่าตรงนี้ให้ดีด้วยนะคะ อาจจะต้องสำหรับบางคนอาจจะเจออุบัติเหตุเข้าเฝือกทำให้ไม่สามารถขยับร่างกายได้ชั่วคราวเนาะและสำหรับอีกกลุ่มหนึ่งคือชอบกักขังตัวเองชอบอยู่คนเดียวเงียบๆหรือไม่ก็ไอตรงนี้ให้ระวังโรคซึมเศร้ากับโรคไบโพล่านะคะ ก็ถ้าคนรอบข้างทักหรือว่าคุณรู้สึก อารมณ์คุณแปลกๆเนี่ยคุณลองไปเช็คกับคุณหมอดูได้เลยนะคะ รักษาแต่เนิ่นๆจะได้หายไวๆนะคะ จะได้แบบอารมณ์ตรงนั้นไม่ได้ทำร้ายตัวเราเองอะค่ะ แล้วก็บอกคนรอบข้างเนาะเขาจะได้ให้กำลังใจเราเนาะว่าเป็นยังไงอะไรบ้าง แล้วก็ทีนี้เราก็มาพูดเรื่องการงานต่างๆเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่ากดดันกับตัวคุณเองมาก คุณคิดจะจินตนาการไปไกลเลยอะค่ะ มันเหมือนกับอารมณ์แปรปรวนอะกลัวกังวลขาดความมั่นใจในตัวเองในการที่จะทำอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ การที่จะตัดสินใจสักอย่างหนึ่งเนี่ยคุณมีความลังเล แล้วคุณไม่กล้าที่จะทำอะไรลงไป ไม่กล้าแก้ปัญหาหรือ บางคนอยากออกจากงานนี้เลย แต่มันมีผลเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเงินอะไรพวกนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยทำให้คุณเนี่ยไม่กล้าที่จะ เดินหน้าต่อ แต่สุดท้ายคุณก็ตัดสินใจได้ว่าคุณจะทำยังไงอะค่ะ บางคนก็อยากออกจากจุดเนี้ยจุดที่เราทำอยู่ ถ้า ปัญหามีมากเกินไปหรือว่าอะไรก็เกินไปแล้วทำให้อารมณ์เราเนี่ย คือชาวกองวันอังคารในเดือนเมษายนเนี่ยคุณไม่ต้องระวังอะไรใครเลย คุณระวังเรื่องอารมณ์อย่างเดียวเลย อารมณ์ของตัวคุณเองเลยอะค่ะ แล้วถามว่ามีวิธีแก้ยังไงเหรอคะ คือให้ดูจากความเป็นจริง แล้วก็ยอมรับความเป็นจริงอะค่ะ เมื่อตราบใดที่เราดูจากความเป็นจริง แล้วก็ยอมรับความเป็นจริงตรงนั้นได้อย่างห้าวหาญนะ เพราะว่าความเป็นจริงบางครั้งมันไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่ ที่เราจะไปยอมรับตรงนั้นได้ เราก็จะแก้ปัญหาตรงนั้นได้ สติเราก็จะมาปัญญาเราก็จะเกิดอะค่ะ ตรงนี้ต้องใช้ความกล้าหาญมากเลยในการยอมรับความเป็นจริง แล้วก็สำหรับบางคนเนาะอาจจะมีความฝันที่น่ากลัว ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าโดดเดี่ยวเหงาหงอยหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นแค่ฝันร้ายนะคะ แต่มันไม่ ฝันร้ายจะกลายเป็นดีอะค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับชาวกองวันอังคารในเรื่องความฝันนะเดี๋ยวจะพูดต่อค่ะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องข้อกฎหมาย อาจจะมีสำหรับบางคนอาจจะมีการขึ้นลงขึ้นศาลด้วยก็ได้อะค่ะ แต่สุดท้ายคุณก็ทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายไปได้ด้วยดีอะค่ะเนี่ยมี8ถ้วยคือเดินออกมามีอิสระหรือก่อนหน้านี้ ที่คุณแบบ ฝืนไม่ใช่ตัวตนของคุณเนี่ยฝืนที่อยู่ในสังคมตรงนี้ฝืนที่จะทำอะไรตรงนี้โดยที่คุณลืมตัวตนคุณไปชั่วขณะหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวคุณก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะชัดเจนออกมาเองแล้วคุณก็จะตื่นรู้ด้วยตัวคุณเองออกมาจากวงจรตรงนั้นอะที่คุณต้อง ฝืนที่จะอยู่ตรงนั้นกดดันตัวเองเพื่อที่จะอยู่ตรงนั้นอะ ตรงนี้ก็ มันขึ้นมาบอกว่าทุกอย่างมันก็แก้ไขได้เนาะเพราะมันตรงนี้มัน8ถ้วยคือเดินออกมาจากความวุ่นวายเดินออกมาจากความกดดันต่างๆเดินออกมาจากคอมฟอร์ตโซนนะคะตรงนี้ค่ะแล้วก็ถ้า ชอบทะเลก็ไปทะเลเหอะถ้าคุณอยากพักคุณก็พักเลยอะค่ะเพื่อที่จะชาร์จแบตหัวใจชาร์จแบตอารมณ์ความรู้สึกของคุณเองอะค่ะ ตรงนี้ก็ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ย มันก็ ถ้าไม่จำเป็นเนาะอย่ามีหนี้เพิ่ม ถ้าไม่จำเป็นก็อย่ามีหนี้เพิ่มสำหรับคนที่มีหนี้อยู่แล้วคุณไม่ต้องกังวลนะคะสุดท้ายคุณก็มีทางออกอะค่ะแต่ถ้าคุณยังไม่มีหนี้ก็แนะนำเลยนะคะคุณอย่ามีหนี้เพิ่มอะค่ะดีที่สุดเลยค่ะเพราะมันจะเลื้อรังต่อไปในภายภาคหน้า คือ สำหรับชาวกองวันอังคารเนี่ย ที่จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยส่วนหนึ่งนะให้ระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเองอะค่ะดูอารมณ์ตัวเองรู้ว่าเศร้ารู้ว่าสุขก็อย่าไป ลงไปเล่นกับมันอย่าไปเศร้าก็อย่าไปจมดิ่งเศร้ามากนะแค่รู้ว่าตัวเองเศร้าก็พอแล้วก็เอาตัวเองถอยออกมา จากอารมณ์ของตัวเองอะไรประมาณนี้เนาะส่วนมากจะเป็นลักษณะนี้มากกว่าเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ล้วนๆเลยชาวกองวันอังคารอาจจะ เดือนเมษายนเนี่ยก็ อาจจะเป็นอะไรที่เดือนร้อนเนาะ ตรงนี้ก็ให้ระวังนิดนึงด้วยระวังมีปากเสียงโดยที่แบบ ตรงนี้คุณต้องระวังปากเสียงของคุณด้วยบางทีเงียบเงียบจะดีกว่านะ แล้วหรือว่าอะไรก็ตามที่มันถูกปิดบังมานานที่มันไม่รู้อ่ะสุดท้ายเนี่ยความจริงมันก็จะเปิดเผยด้วยตรงนี้ก็เป็นกรณีหนึ่งด้วยนะคะ แล้วคุณก็รู้ว่าจะต้องทำยังไงแล้วตัดสินใจเดินออกมาจากจุดนั้นนะคะที่คุณคิดว่ามีความสุข แต่จริงๆมันยิ่ง ดำดิ่งดำลึกลงไปแต่สุดท้ายคุณก็มีปัญญาคุณก็ตื่นรู้ได้ด้วยตัวคุณเองอะค่ะ แล้วก็คุณก็จะออกมาจาก สถานการณ์ตรงนั้นได้เอางี้สรุปสั้นๆชาวกองวันอังคารเนาะให้ระวังเรื่องอารมณ์และหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณฝืนมานานหรือว่ากดดันมานานเนี่ยคุณอยากออกมาจากจุดนี้คุณก็มีโอกาสที่จะตัดสินใจได้ที่จะออกจากจุดนี้และหลายๆเรื่องราวที่มันมีความลับดำมืดเนี่ยมันก็จะสว่างออกมาแล้วคุณรู้ต่อไปว่า คุณจะต้องทำยังไงกับมันต่อไปอะค่ะ พอมันชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋คุณก็ตัดสินได้แล้วว่าคุณก็จะทำยังไงกับมันต่อไปได้ทีนี้เรามาดูเรื่องความรัก โอ้ถ้าเป็นความรักตรงนี้โอ้รักซ้อนซ่อนเงื่อนเลยอะบอกให้มันเป็นอะไรที่พันผูกพันกัน จะจากลาก็ยังไม่ได้สักทีหนึ่งสุดท้ายคุณก็ต้องจากมาสำหรับคู่ที่มีปัญหาเนาะที่คาราคาซังเนี่ยสุดท้ายเนี่ยคุณก็ปิ๊งไอเดียปัญญาคุณเกิดคุณก็เดินออกมาจากตรงนั้นถึงมันจะเศร้าคุณก็ยอมรับมันได้คุณห้าวหาญพอค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อว่าความรักเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวใส่แว่นนิดนึง โอ้ Page of Swords ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ รออีกนิดนึงนะเรื่องหลายๆเรื่องที่เราคาใจอะ ไม่ว่า เรื่องเป็นเรื่องความรักเนี่ยมันจะชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ออกมามันจะแยกดำกับขาวเลยค่ะที่เหลือคุณเป็นคนตัดสินใจ ว่าจะทำยังไงเนี่ยความเป็นอิสระ ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยเห็นไหมคะ ถ้าความรักของคุณที่มีปัญหาอยู่นะคะคุณมีความจริงใจความรักนี่8ถ้วยนี่ก็8ถ้วย สำหรับคู่ที่มีปัญหาที่ก่อนหน้านี้ที่ไม่สามารถเดินออกมาจาก วงจรตรงนี้ได้อะ สุดท้ายเนี่ย คุณก็จะตื่นรู้ของมาตื่นรู้อะแล้วคุณก็จะนี่จะตีดนี่ก็จะตีด คุณก็จะตัดสินใจได้อะค่ะว่าจะทำยังไงกับชีวิตต่อไปคุณอยากอยู่ในวงจรตรงนี้ หรือคุณอยากจะ เดินออกมาจากตรงนั้นแต่ คุณจะมีทางออกของคุณเองอะค่ะสำหรับคู่ที่มีปัญหาเนาะความรักจะไม่พูดเยอะแล้วนะ ความรักที่มีปัญหาเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างมันจะชัดเจนออกมา และทำให้คุณตัดสินใจได้ว่า คุณจะไปต่อหรือว่าคุณจะพอแค่นี้ค่ะ สำหรับคู่ที่มีปัญหาเนาะ นี่ความรักนี่ว่าไง โอ้นี่เดี๋ยว ไพ่ใบนี้ภาษาอังกฤษเขาว่ายังไงเอ่ย Worth waiting for ควรค่าแก่การรอคอยจงรอเวลาที่เหมาะสมในความรักของคุณ รอในที่นี้ไม่จำเป็นว่าต้องรอให้เขากลับมาแต่ว่ารอในที่นี้คือรอคู่ที่แท้จริงนะ ความหมายคือความสัมพันธ์แบบคู่แท้ต้องใช้ความอดทนเนื่องจาก มีเหตุปัจจัยเกี่ยวข้องหลายประการความตั้งใจจริงของคู่รักของคุณอาจอยู่นอกเหนือจากการควบคุมของ เทวดาและคุณ เพราะขึ้นอยู่กับคนคนนั้นว่าพร้อมสำหรับ รักแท้หรือไม่ไพ่ใบนี้ต้องให้คุณมั่นใจว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ควรค่าแก่การรอคอยเนื่องจากเป็นช่วงเวลา จังหวะที่เหมาะสมได้ถูกธรรมชาติกำหนดไว้แล้วทุกสิ่งจะปรากฏตามกฎของจักรวาล ถ้าหากเราพยายามที่จะบังคับให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเราอาจจะสูญเสียก็ได้ปล่อยทุกอย่างเป็นธรรมชาติอะค่ะ เทพแห่งความรักยังได้ยินเสียง ยังได้ยินในสิ่งที่คุณถามเรื่องเนื้อคู่และท่านกำลังทำงานอยู่เบื้องหลังเพื่อช่วยให้คุณเนี่ยสมหวังในความรักหน้าที่ของคุณคือรับฟังคำแนะนำทำตามญาณหยั่งรู้ของคุณจงเชื่อมั่นในความรู้สึกและรอจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมรอในที่นี้ไม่จำเป็นว่า ต้องรอใครคนใดคนหมายถึงว่าเจาะจงคนไปเลยมันอาจจะไม่ใช่เป็นแบบนั้นก็ได้เมื่อถึงเวลา จักรวาลอาจจะส่ง รักแท้คนที่ใช่มาให้เราก็ได้อาจจะเป็นคนละคนกับที่คุณคิดว่าคุณรออยู่อะค่ะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องรีบร้อนเลยนะคะเรื่องความรักอะค่ะสุดท้ายคุณก็ได้รักที่ดีๆอะค่ะเพียงแต่ว่าช้านิดนึงช่วงนี้ทุกอย่างคุณต้องปล่อยเป็นธรรมชาติเหมือนว่าไม่อยากให้คุณฝืนเพราะบางครั้งเนี่ยคุณได้อะไรที่มันยังไม่ถึงเวลามันแทนที่จะได้อะคุณกลับสูญเสียมากกว่าในเรื่องความรักเนาะทีนี้เรามาดูไพ่ Angel Don't Stop สิ่งที่คุณทำอะไรอยู่อะที่คุณ เนี่ยเขาบอกว่าอย่าหยุดแล้วก็ communicate clearly ไม่ว่าคุณคุยอะไรกับใครก็ตาม ให้ชัดเจนเนาะ ให้เคลียร์ให้ชัดเจนให้แจ่มแจ้งแดงแจ๋แล้วก็ take action แล้วก็เดินหน้าต่อเลยค่ะเดินหน้าต่อกับตัวคุณเองนะคะให้รักอย่าหยุดรักตัวคุณเองนะคะแล้วก็ตามใจว่าคุณสื่อสารอะไรออกไปก็ตามให้มันชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋แล้วก็คุณก็เดินหน้าต่อคุณได้เลยอะค่ะ นี่เรามาดูโอ้ A change in the wind ลม ไพ่ใบนี้เปรียบเหมือนว่า ลมเนี่ยเนาะ ลมที่มัน พัดแป๊บนึง โอเค ต่อเลยค่ะA change in the wind การเปลี่ยนแปลงที่มองไม่เห็น ตอนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ ที่คุณมองไม่เห็นเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะแล้วก็ลมเปลี่ยนทิศสังเกตด้วยตาอาจมองไม่เห็น อาจจะพัดไปอีกทางสิ่งที่คุณต้องทำคือรับมือกับพายุแล้วก็มีสติแล้วก็เตรียมแผน ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนาะ ไม่มี ในความเป็นจริงมันไม่มีขาวหรือดำหรือยั่งยืนตลอดไปทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงภายนอกเราไม่ชอบเท่าไหร่ชีวิตการดำเนินมาถึงสิ่งที่น่าสนใจ ให้มีความหมายใครรู้ไว้สิ่งมหัศจรรย์กำลังเข้ามาในกระแสลมและความไม่รู้นี้จะกำเนิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น เหมือนว่าลมมันพัดพาเนาะมันมาทั้ง พัดสิ่งที่ดีมาแล้วก็พัดสิ่งที่ไม่ดีออกไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตามยอมรับความเป็นจริงแล้วปล่อยทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติอะค่ะ แล้วก็แค่เรามีสติ ตั้งรับมันแค่นั้นเองในการ รับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถ้าไม่อยากผิดหวังมากก็อย่าคาดหวังกับมันมากนะคะ แต่ให้ทำอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดอะค่ะ ไพ่ก็อยากจะแนะนำตรงนี้เนาะส่วนนี้ Air element อุ้ยลมเหมือนกันเลยนี่ก็ลมเหมือนกัน ธาตุลม ในนี้บอกเป็นธาตุลม I am once the element of air and am open to all knowledge and wisdom เหมือนทุกอย่างจะ ธาตุลมเนาะมาเร็วไปเร็วเค็มเร็วอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนคุณจะ ตื่นรู้แล้วสัมผัสอะไรที่มันแบบ เร็วมากอะค่ะ ขอให้คุณมีสติตั้งรับมันนะคะเนี่ย แต่ว่าคุณมีอิสระนะ คุณมีอิสระมากเลยคุณดูปีกนางฟ้าค่ะ ล่องลอยไปตามลมคือปล่อยทุกอย่าง พายุอะเนาะเหมือนถ้าเปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่ ถ้าเราไปต้านพายุ ต้นไม้ก็ล้มหักได้ แต่ถ้าเราเปรียบตัวเราเหมือนต้นหญ้าอ่อนๆเนี่ย ต้นหญ้าน้อยๆ ลมแรงหรือจะถึงถอนหญ้าได้ก็ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามเนาะ ตรงนี้ให้ตั้งหลักแล้วตั้งสติอุ้ยพูดง่ายจังเลยเนาะแต่ว่าทำมายาก ก็ให้กำลังใจนะ ให้กำลังใจทุกคนเลยอะค่ะสำหรับชาวกองวันอังคารนะคะก็จะมีสิ่งดีๆพัดเข้ามาเช่นเดียวกัน แล้วก็พัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปแล้วกันเนาะ พี่ตู่ก็พูดอย่างนี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูพระพิฆเนศอยากจะบอกอะไรโอ้ความอุดมสมบูรณ์เห็นไหมมันต้องเป็นสิ่งที่ดีสิ หลายๆเรื่องอะที่มัน ยังไม่ยอมจบสักทีไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเรื่องการงานความรักหรืออะไรก็ตามเนี่ย จากนี้ไปอ่ะมันจะมีความอุดมสมดุลเกิดขึ้นแล้วแต่ระหว่างทางที่มันมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาเนี่ย คุณก็ต้องยอมรับในการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นก่อนอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่ใครจะไปรู้พอระยะยาวมันอาจจะเป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับเราก็ได้ดูดี พระพิฆเนศนั่งผลทับทิม แล้วก็ ต้นหญ้าไม่รู้ต้นอะไรเนาะแล้วก็ผลไม้เพียบแต่ว่าใบนี้ prosperity เดี๋ยว ก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเข้ามาค่ะ ความเจริญรุ่งเรืองและคุณมีความสามารถที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองได้ในชีวิตคุณนะคะ ความอยู่ดีกินดี ปรับเข้าสู่ให้ดีกว่าเดิมเปลี่ยนสิ่งเดิมๆให้ดีขึ้น เมื่อเจอกับสิ่งที่ใช่ ส่วนเรื่องงานเนี่ย คุณอาจจะมีโอกาสทำหลายอย่างเนาะลองผิดลองถูกมาแล้วอ่ะจากนี้ไปอ่ะคุณอาจจะเจอเส้นทางที่ใช่ของคุณแล้วอะค่ะเนี่ย prosperity เหมือนพระพิฆเนศจะบอกว่า ชาวกองวันอังคารจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะคือมีความอุดมสมบูรณ์มีความเจริญรุ่งเรืองรออยู่ใครที่ลองผิดลองถูกมานานแล้วเนี่ยคุณอาจจะได้เจอเส้นทางของคุณเส้นทางที่ใช่แต่ระหว่างการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคุณอาจจะไม่ชอบคุณก็ต้องปล่อยให้มันเกิดแบบธรรมชาติแค่มีสติตั้งรับมันแล้วก็ สิ่งนี้ใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่พอหลังจากที่ผ่านไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับคุณก็ได้ ก็จบละค่ะสำหรับชาวกองวันอังคาร ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ